คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะค่ะ ปู่สารคามนะคะ เพิ่นก็ได้โทรมาเนาะค่ะ มื้อเช้านี้เลยนะคะ ปู่เพิ่นกับฟ้าวโทรมาหานายห้าผ้ารวยนะคะ เรื่องตัวเลขเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาไปเบิ่งไปฟังน้กันนะคะ ปู่สารคามเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขตัวใดนะคะ เพิ่นก็ได้โทรมาแต่เช้ามาบอกหน้าเฮียพารวยนะคะ มาไปเบิ่งไปฟังน้กันค่ะท่านผู้ชมว่าตัวเลข ปู่สารคามนะคะ ในเสาร์นี้ล่าสุดโค้งสุดท้ายเลย เป็นตัวเลขตัวใดนะคะ
เมื่อคืนเนี่ยที่ฐานแล้วว่าให้กุมารทองมาบ่มาอีหลีแต่ว่าบัดนี้แม่นเทวดามาแท้
เทวดาบ่ครับ
เทวดาเลยค่ะ
<laughs> บัดนี้เทวดามาเทวดาล้วนล้วนเลยว่าซั่น
เทวดามาบอก
เออ
ปู่ฝันมาจังไดจ้า
เทวดา เทวดานี่เพิ่นมาจังซี่เด้เทวดา เออเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่าเนี่ยเขียนเลขกันห้าหกกับสิบห้าไปเสี่ยงไว้
จ้า
เอ่อไปเสี่ยงไว้ไปไปเสี่ยงกันไม่ได้ไปเสี่ยงหรอกเอาไว้น้ำเพิ่นเนาะเอาไว้น้ำเอ่อผู้คำคูณเนี่ยอยู่อยู่อยู่หมองหลวงปู่คำคูณหมองที่เพิ่นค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 นก็ตามมันตายถ้าเห็นบ่ก็เห็นพระใหญ่กูบ่
จ้าเคยเห็นอยู่จ้า
เออ อยู่อยู่อยู่หมองหลวงปู่คำคูณหมองที่เพิ่นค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 นก็ตามมันตายถ้าเห็นบ่ก็เห็นพระใหญ่กูบ่
จ้ะ จ้า เคยเห็นอยู่จ้า
เออเอาสารมาปลูกเออนั่นล่ะพระใหญ่เนี่ยอยู่หันตอนนี้ก็เลยไปจุดธูปขึ้นจุดธูปแล้วก็เลยที่สำคัญน่ะว่าบ่บ่บ่ให้กุมารทองมาบอกเลยกุมารทองมาบอกเร็วละหลายแล้วละว่าซั่นดอกแต่ให้หลวงปู่ก็พูดอยู่นี่ล่ะเจ้าที่ทางนู้นเจ้าเทพเทวาก็เลยป่านนี้มาเข้าความฝันเมื่อคืน
จ้า
นอนอยู่หมองกันกุมารทองบ่ฝันเด้ได้ย้ายหมอง <laughs> ย้ายไปวันนี้เทวดาค่อยเข้าฝันมานี่
จ้า
เอ่อมาฝันว่าเอาเขียนกระดาษลงไว้วันนี้นี่กระดาษไว้สั้นกระดาษสี่เหลี่ยมเขียนไว้พอตาเขียนกระดาษสี่เหลี่ยม เขียนกระดาษสี่เหลี่ยมมานี่มานี่ก็เลยว่า เขียนเลขสามมานี่เออปากกาแดงมาเขียนมันยังค่อยสิออกเทิงๆว่าสั้นเอาปากกาแดงมาเขียนเป็นเลขสามเอาไปทับว่าหันมันออกตัวไหนว่าสั้นว่าเที่ยวดา
เขียนเลขจ้า
เออบาดนี้ก็ สาวกเพิ่นแต่ว่า ลูกเผือกลูกเที่ยงเพิ่นล่ะเทวดาละบาดนี้ก็เอ่อพวกนี้ก็ไปเขียนไปแบบอันเขียนว่าหาหนึ่งเขียนว่าท่านนี่ เอาเลขสามไปทับใช้เลขหนึ่งว่าท่าน
เลขสามมาทับใส่เลขหนึ่ง
เออบาดนี้ก็เขียนเลขเก้ามาใช้ทับเลขเกตบ่เนี่ย
เลขเก้ามาทับเลขเจ็ด
เออบาดนี้เลขหาบ่บ่ต้องทับว่าท่าน
หืมเลขหาบ่ต้องทับ
ก็เลยห้า เออก็เลยห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
เออห้าสามเก้าอันนี้ฝันฝันเนี่ยฝันผู้ฝัน
อืม สามตัว
มือสุดท้ายวันนี้วันนี้วันนี้เขียนเลขอะเลขล่างมันออกตัวไหนวะ
จ้า
เออวันนี้เออเขาเรียกว่าอืมผู้รับใส่เทวดาละเออกูมั่นในรอยเนี่ยคนนั่นละไปเขียนมานี่มันออกสองเก้าบาทนี้ก็เลยเขียนเอา เขียนห้าว่าท่านเขียนห้าประกาศที่แดงเขียนห้าไปทับใจเลขสองว่าท่าน
จ้า
เขียนหกว่านี่เขียนหกไว้ก็ไปใช้ไปทับเลขเก้าว่าท่านนี่ว่าท่าน
เป็น
เห็นบ่เนี่ยแดงแล้วนี่แดงจริงคืงห้าห้าสามเก้าห้าหกล่างว่าท่าน
อาหกล่างคือเก่าปู
เออบัดนี้ปู่ก็เลยแถมอีกเนี่ยแถมสิบห้า
แต่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ว่าได้เขียนผู้แถมให้อีกสิบห้า
ปูมักส่วนตัวเนาะจ้าสิบหาอันกุมารก็เคยบอก
เออสิบห้ากุมารทองเนี่ยสี่นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งมาดูเลยกุมารทอง เออ นี่แหละมาดวนดวนๆได้มันขึ้นว่าที่ว่าฝันเรายังว่าฝันอยู่เนี่ย
อัน
ก็เลยขึ้นว่าขึ้นว่าก็เลยจะเอ่อให้แท็กซี่เอ่อโยมแม่รัดมานี่ดวนดวนๆเลย กดแค่กดไล่เลยโยมพอเฮห้าพอด้วย
จ้าปูเป็น
แท็กซี่เบิ่งกดแล้วกดเบิ่งซ่องนี่แหละก็เอาไปซื้อรถ
ครับ
เดี๋ยวเขาป้าแล้วละ
ว่า
เออ มันอันหลายเตรียมกับป้าก็มันมันซื้อไปเนาะ
ครับเอาน้ำเข้าเลยละปู
จ้าปู เป็นนี่ยังก็จะปูอันบนเป็นห้าสามเก้าเนาะจ้า
เออ เออเทวดามาเขียนให้เพิ่นเขียนให้สองตัวนึงดอกเพิ่นต่อตัวหน้าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ออกไหม
ตัวหนายังคงไว้เนาะจ้า
เออเพิ่นให้กุมารเงินกุมารทองเพิ่นเขียนเขียนว่าเออเขียนนั่นเขียนว่ามันออกตัวใดงวดก่อนนี่ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
ห้าสามเก้า
มันออกห้าหนึ่งเจ็ดว่าซั่นเออนั่นละเขียนสามใช้ตัวสีแดงๆเลยทับลงไปเว้ยบาดมาเขียนสามทับลงไปใช้เจ็ด บาดนี้มันก็หาว่าทับบ่ว่าสั่นถามว่าบ่บ่ทับ <laughs> เทวดาบ่ต้องทับห้าสามเก้า
บน
บน บนอย่างเดียว
จ้าบานนี้ล่าง
ล่างก็เขียนทับห้าทับสอง
ห้าทับสอง
หกทับเก้าก็เป็น
ห้าหก
ห้าหกล่าง
อา
ตัวแดงๆด้วยกันนะ
ตัวแดงแดงจึก
ออกตัวนี้ละเออมันออกตัวนี้ละพระเจ้าเทวดาก็ให้ตัวนี้นะ
จ้า
ตัวใดปูตัวใดย่ำตัวใดครับผม
ย่ำหาหกแล้วย่อมพอหาหกคักได้ละ
ย่ำห้าหกห้าสามเก้าเนี่ยฝันยังไงครับนี่
ผู้อธิบายไปแล้ว
หาทรัพย์ก็ฝันว่าเทวดา
โอ้ครับ
เทวดาเมื่อคืนนี่ไปไหว้หลวงปู่คำพูดนะ
อืมหาสามเก้าเนี่ยเลขตัวใดเนาะผมเห็นไม่ไม่หมัดหมาดๆผ่านอยู่บ้าง
เออ มันมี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 บ่โยมพอมันมีบ่
มีครับ
เลขผู้ใดเงหาสามเก้าจำไม่ได้ มีอยู่บ่
แต่ว่าลาเพิ่น
มี
สำนักไหน
เออ
มีเพิ่นมีอยู่นะครับมันเข้ากันอยู่
แต่ว่าปูกับยายทิมหนึ่งหาน้ำเนาะจ้ะปูหนึ่งหาปูน้ำ
เออข้าอยู่ต้องเขากัน โอ้โห
โอ้เรียกกุมารทอง
เนาะ
เรียกกอก
เขียนหนึ่งหาเพิ่มเนาะ
เพิ่นให้สามเก้าก็เลยเอาหาสามเก้าใส่
โอ้โห
ครับ
ปูแถมหนึ่งหาน้ำเนาะจ้าเขียนลงน้ำเนาะหนึ่งหานี่ทิมบ่ได้เนาะ
เออ เออ หนึ่งหาหนึ่งหากับสิบสี่น่ะเขียนให้แต่สี่เพิ่นว่านี่มันสิบสี่นี่บ่แม่นเนี่ยเมื่อสองสี่นี่เตะเข้าป่าแล้วมันสิสิบสี่นี่มาแท้ที่สองสี่
ครับ
หนึ่งห้ากับสิบทีอย่าทิ้งเนาะหนึ่งห้ากับสิบสี่
เออลองลองลองมื้อนี้ลองมื้อนี้ลองแต่ว่าหาหกเอาจัดหนัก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 เลยกุมารทองบอก
จ้า
เทวดาบอกไหมเทวดาอันนี้เทวดาบ่แม่นกุมารทองเทวดา
บ่เป็นกุมารทองกุมารทองมาดูแล้วเนาะจ้ะปู
เออเทวดายุคนี่แหละเพิ่นรักษายุคหลวงปู่ก็พูดนี่แหละเพิ่นมาบอก
จ้า
เออเมื่อคืนนี่เพราะว่าย่ายมองย่ายมองไปยังค่อยฝันนะคันอยู่กับอยู่หมองกุมารทองบ่ฝันนะเพิ่นบอกเขาว่าเขาฝันเลยว่านี่เลยย่ายมองย่ายมองก็เลยได้ฝัน
เลขงามอยู่ปู
เออนั่นล่ะ
ซื้อน้ำปูแล้วล่ะหมู่ว่านหมู่ว่านก็ซื้อหาหกน้ำปูแล้วหาหกหกหา
ลองลองเบิ่งที่ เออ มันออกตัวนี้ล่ะมันดังหลายเลขแม่น้ำหนึ่ง
หนูยังบ่รู้เลยว่าแม่น้ำหนึ่งให้ตัวใดจ้า
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
เลขทูบแล้วเออ
โอ้ย
ส่งกับปูนาคปูนาคสี่สอง
จ้าปูหนัก
บ่ได้ดอกบ่ได้ ใกล้จบคลิปไหมล่ะ
จ้าปูเดี๋ยวหนูขอทวนก่อนเด้อจ้า
เออเออ
ปูสารคามงวดวันประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 64 ปูฝันว่าเทวดาเนาะจ้ามาบอกมาเขียนให้เลยเนาะจ้า
เออ เออ
เทวดามาบอก ห้าสามเก้าบน
เออเออ
ห้าหกล่าง
เออ
ตัวแดง ๆ เลย
เออ
แล้วก็หนึ่งหาหนึ่งสี่ปูบอกเป็นตัวร่องยาทิม
เออตัวนี้ละตัวนี้ละเลขมันดีโนมีตัวนี้ละมึงบอกหลายดอก
นอกจากปู
เออ
ให้ปูไอ้ฝากหยังถึง
เออ
FC นะจ้า ถ่ายคลิป
เออเออเจริญพรเด้อ FC ก็กดไลค์กดแชร์ให้เอ่อช่องของเอ่อเฮฮาพารวย เอ่อรัตมณี Channel เด้อกดแล้วก็ให้ถูกให้โชคงวดนี้ละโชค
จ้า ของปูนี่ล่ะ
เดี๋ยวบ่ายนี้จะได้ยินว่า ปูออกแล้วโอเคเออเจ้าทุกมาแต่อ่าทุกมาแต่ว่าอ่าอ่าปทุมธานีว่าดูดูเลยปูออกแล้วแล้วหกเออว่าดิกูจะเออ
ตัวเลข
ออกแล้ว
ตัวเลขออกแล้วปูโทรมาหาเลยได้อจ้า
เออออกแล้วโซ่ไปเลยละเออเออจะเล่นพ่อเด้อมีความสุขความเจริญให้หายจากโควิดโอ้โลกมันโลกไหลแล้ว
จ้าป
เอาเจริญพรูจะ